จะได้นอนพุ่นสรงพมียเขาจะนอนนี้ทำเป็นการต้นแรกเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้้ยเฮ้ยเฮ้นเ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน้ยเฮ้ยเฮนเฮ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยเนพยเน้ยเน้ยเ้เฮ้ยเฮ้อเฮนย้เยเนาะเฮอนโฮ้าเฮาเพิ่นอ่าอั้นี้เป็ยเฮ้เฮ้ยเ้ยเฮ้ยเฮ้น้นเยยเนเ้ยยไปอยู่น พี่น้องดือ้อนักติ๊กเนาะเป็นคนที่ใส่ที่ว่าดื้อเนี่ยการะกันยังมีสติ๊กมียังไรพี่น้องเลยเนี่ยน,นำแจ่คเล็บเนาะมันง่ายขนาดเลยคนพอถูกเขาเอาจเจ้ามาตัดเอาบหมดเลยมาขึ้นหลับอันนี้เป็นเี่นองพ่อปุณไทยยื่อสูงขนาดพี่น้องเลยโอ้ยังมีเครื่องนี่เครื่องคนนี้ มุดนอนนอนหัวนอนนั่นเนาะมูนหันหลักตีนมาตอนนี้พี่นอ้องเอ้ยโอ้หนูลังจับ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 เลยนี่วะว้า,าไม่ได้จุดลังขนาดลัก ขอบใจเอฟซผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบนานันดาลให้สร้างลายการนี่มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทางสบายดีสบายดีท่านผู้ชม สบายดีอีีของบาบูนำเบิดสุขูสุคนพี่น้องเลยบอกว่าจะอยู่ภายในเราก็ตั้งประเทศเนาะก็เย็นดีตอนทับทุกท่านเข้าสู่ช่องบีเอ็นซาลาวพี่น้องเนาะเชื่อว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่บาบูนำมอยู่ที่หมู่บ้านสาพ้ตตองเหลืองเนาะอันนี้ก็คืออยู่ป้าอิลีพี่น้องเลยออยู่กับพี่น้องพ่อตองเหลืองเลยว่าคนป้านั่นเองเนาะบางคนก็อาจจะโหแนะนำว่าคนป้าบางคนกับว่ามาราบีแต่ว่าอยู่ที่รประเทศเราเอินว่า พาเผากรีหรือว่าผาพ่วพอต้องเหลืองนะพี่น้องเนาะลักๆเลยพะต้องเรื่องนั่นแหละพี่น้องเอ้เพราะว่าต้องเรื่องแล้วเขาจะจะใหญ่พี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้เฮามาเดินทางมาฮอดอ่าจุดนี้แล้วจะได้พัก่อดีนี่พี่น้องเนาะอันนี้เป็นบ่อนที่ว่าบ้านเก่าเนาะเฮาจะได้มานอนนี้ส่วนบ้านใหม่นั่นเฮาก็จะได้เดินทางไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นมืดที่1นึเฮามาฮอดจุดนี้แล้ว่าไหวสมควรพี่น้องเนาะอ่ะเพราะว่ากอยู่ อยู่บ้านที่เขาจะอยู่ใกล้ๆพี่น้องเนาะถ้าบัวตั้งใจมาแท้ๆสุขภาพบกเข่งแห้งแท้มาบกบุธอิลีพี่น้องเนาะเถ้าบุได้พี่น้องเอ้ยหเสนอแหละพี่น้องเอ้ยบุได้ได้เข้ามาเพิ่งแล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่ง subscribe ได้เด้อฝากไลค์ฝากแชร์เด้อพี่น้องเอ้ยคนละหนึ่งลค์หนึ่งแสเนาะอาธิสำคัญอย่าลืมติดตามแล้วก็ปุ่มกระดิ่งพี่น้องเนาะเพื่อจะบริพารคลิปใหม่ๆที่บอมนำจะได้เอาลงในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ มีกำลังใจพี่น้องเพื่อให้สู้ไปถึงหนึ่งลานทรัพโด้ยเทินสาธุูเนาะอ่ะตอนนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้านพ่อตงเลืองบ,บ่าวบุญนำจะพาทุกคนได้ไปเบิง้งเนาะว่ามี้ี่ยังเด้อ่ะแล้วก็จะได้นอนนี่แหละพี่นอ้องขึ้นนี่เนาะแล้วก็จะได้เดินทางพบกันตอต่อไปในมือนอ่ะแต่ว่าเมื่อน,นี้เรื่องราวนี้เฮามาเบิง้งอ่ะจุดนี้ก่อนพี่น้องเนาะอ่ะว่าจะนอนใส่แบบใดพี่นอ้องเลยอ่ะพี่นอ้องเลยเนาะแล้วแล้วอันนี้ก็อ่ะอันนี้เป็นเครื่องของซาติกเดี๋ยวนี้แม่บ่แม่ นี้เคร่องข้อซาติกเนอะอืมน้าเอาลงลุ่มพี่น้องเลยพอจะได้นอนนี่เด้เนาะอ่าอันนี้ไม่น่ากันนี้นะเอาลงมดพี่น้องเลยอืมอันนี้เป็นเครื่องข้อบุญรอดเนาะมันน้วเอาลงกดพี่น้องเลยอันนี้คือกันเดินไปเด้อเอาอันนี้เป็นทางนั้นเนาะเราจะอยู่ทางนี้ลราเอาบริข้าไปฝั่งนั้นโอเคทางนี้กัออกพี่น้องเลยอ่านี่แหละอ่าบ่าวนะดัก็จะนอนนี่แหละพี่น้องเลย ເຮືອນເກົ່າຂອງສາວຕິກເນາະຕອນນີ້ເພິ່ນເອົາລູກເອົາເຕົ້າອອກໄປຢູ່ອ່າຢູ່ນລ້ພີຮົພະນາແລັຢຍຸນາຈຢຍຸພນ້ອຍຸງຈຮຮົອບບບອງກວມານານນ bà con nằm có kiếm mừng, kiếm sẽ à. để nón tôn xong hôm nay cho sẽ nón nấy à làm công việc tận lễ ha bà con nằm chợ đây lúp lấy lọ văng ở đơ phi nông ấy nó à lọ văng mù ban cầu Nên, này phải, này phải làng cái một phi nông ấy nó làng khoang anh po kinh và cả thằng po à thằng bùn lọt thằng ซาติกเนาะนักยายมาพี่น้องเอ้ยสมมุติกดกาบงภาบรรยากาศในยามแรงพี่น้องเนาะได้มาแล้วเก็บทุกเม็ดทุกบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งนํากันพี่น้องพอกว่าจะมาฮอดนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้องเนาะต้องใช้เวลาใช้ความอดทนพี่น้องเอ้ยโอ้เฮือนลงนีก็มาไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็คือเฮือนของบ่าวเอกบ่าววาดพี่น้องเอ้ยเนาะนี่มันมาแล้วนี่ แล้วก็ต่อมาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เครื่องบ่าววัดเนาะชื่อใดดีเนาะทำสมเนาะนะทุกคนที่ที่ตามเนาะอาจจะโหเนาะบ่าววัดมันมักนุ่งเครื่องแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ทุกท่ามันทางออกทางเข้าหมดพี่น้องเอ้ยเนาะบริเวณนี้มีทางออกทางเข้าหมดถ้าผู้ใดบ่าวสำนานแล้วก็บุกเคยมานี่เอาไปบุกฮอจอดบุกเทีงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ไปจังซีแหละฮอกกัจะระวังไม้ระวังตอกพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่มีขุมไม้ได้หนี่เห็นบ่ จ auto> ึกเนี่ยนี <as ่พี่น้องเลยกันนะเนาะพุดออกก่อนเดี๋ยวยานมีคนมาต่ำมาแทงออกโอ้แห้งบัได้พี่น้องเลยป่าแบนี้แล้วเนาะอ่าโอ้ยมาเฮียลำได้พักง่ายอันนี้เป็นเฮือนพ่อบุญไทยเนาะเฮือนหันาเผาเพิ่นอ่าอันนี้เป็นเฮือนคลองนางติ๊กอ่าตอนนั้นเพิ่นอ่ามาพุกอยู่นี่เนาะ แล้วก็ย้ายไปอยู่นุพมพแม่พี่น้องดือ้อนางติ๊กเนาะเป็นคนทีส่ทีว่าดือ้อไงภารกิจยังมีสติ๊กมียังได้พี่น้องไยเนี่ยน้นำแจ้เล็บเนาะอืมดือ้อจนที่ว่านางน่าจะยอมแล้วเบาตอนนี้นะนย่อมแล้วก็ออกไปอยูุ่่นละพี่น้องไยเนาะนี่เปท่าอับนาวเพิ่นนี่อืม บาบนำมาแต่เรือเอาไปอับเอาเอาางหันนเลยนี่เอาบางหันเลยทำไส่ไส่พี่น้องเลยอ๋อบังหินหลับพี่น้องเลยนี่ง่ายขน,นาดเลยคนพอถูกขอ้อมจะามาตัดเอาหมดเลบังหินหลับอ,อันนี้เป็นเงินพอ่อบุญไทย ใส่หนักกากโอ้นี่หนักกากยังใส่ได้เด้คนไทยว่าคือเฮือนเฮาก็มีอันนึงหนักากพุ่นน่ะเนาะเนาะแต่บ่มีครบนั่น่ะใส่ได้บ่นี่แหละอืมีมอร์นดอนนี่อืมหมตาฟานี่ก็ยังซุ่มตลอดพี่น้องบ่แห้งเลยอ บ่แหงเลยกัไฟสายบ่มีหยังแล้วอืมบ่กันบ่โอ้นี่จะออกเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้เฮ็ดยังเลยบ่วงก็ยังมีเนาะบ่นอนเพิ่นของหัวหน้าเผาบุญไทยเนาะ คออย่างตานี่นะโอ้หมอหมอนึงอือเพิ่นก็มดไว้เนาะพอเขาจะเที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้องเ้ยอนี่เขาจกนอนนี้เนาะนอนเอาเาแห้งอันนีพอนี่ก็เป็นอีกบานนึงที่อยู่ไกลเนาะอ่าเดี๋ยวนี้ก็ทยอยออกไปอยู่ใกล้บ้านเฮาละพี่น้องเอ้ยแต่บ่ออกสู่บ้านเถอเนาะอแล้วก็อีกลังพี่น้องไปไปเบิ่งอัน เงินไปนทอแพจเนาะฮะอันนี้มันห้องหอ,งอยเนี่ยนี่เงินไปนทอแพจนี่อ่ายือพี่พี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้ไปทอแพจเพิ่นก็ไปยืมพวกเขาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิเ่นเป็นห่วงเครื่องพี่น้องท่านบิดเนาะแต่บาะนำก็พยาย,า,ย,ยามเอามาจนส้ำเร็จก็คือจ้างไอ้คุณเน,นะาะบอกคุณพี่น้องเอ้ยชาวบอกคุณ น้องเห็นบ่นี่เห็นไม่รับแพทเนาะสิมืีเขามไม่รับแพทพี่น้อยจ้างไอ้คุณมาแบกเอาเครื่องเพื่นยาเพื่นนี่เขปาปลาพี่น้องเนาะเพื่นเป็นห่วงเครื่องเด็ดมาแล้วก็เมื่อยกับบปรได้เลยพี่น้อยจ้างในการที่รับแป้งโทรศัพท์ให้เพื่นเนาะหน้าจอคือคิดปลาคุก้อนเพื่นละพี่น้องเหรอไปทางเด็กก็ทางเขาเนี่ เนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยขันบ่อออกไปอยู่นอกเนาะจะหากินจังใดอยู่จังใดไม่ทาแเพ็ดก็ได้ฮะตอนนี้สบายแล้วเย็ยดแข้งเย็ยดขาแล้วพีน่น้องเอ้ยฮะเย็ดแข้งเย็ดขาแล้วพอนำกินได้กินพอนำนอนได้นอนพี่น้องเอ้ยฮะนี่บานเพิ่นบานไม่ทารเพ็ดอ,อยู่สูงขนาดพี่น้องเอ้ยโอ้ยยังมีเครื่องนี่เครื่องเพื่อนนี่น นี่มันน่ามันสินเนาะเครื่องไทยกะเอาไปมดแล้วพี่น้อยอ่าเครื่องมลกตกแตกนี่เอาบ่ได้แล้วเนาะนี่บ่นอนพี่น้องเบิ่งกันจังซี่แหละบ่นอนนี่บดเพิ่นดังไฟเนาะบนอนนอนหัวนันเนาะมูหันลก็ตีนมา่นี้พี่น้องเอ้ยนี่อันนี้บักน้ําเพิ่นอื ด,ด้านหลังเนาะด้านหลังเพื่อนพระแพทยรเป็นใบคออ่าโทษต้นคนแขนใหญ่ขนาดพี่น้องตอนนัวนี้อ๋อแท้จริงต้นคนแขนนี่ต้นใหญ่เดีเนาะนีะ่้ำซ้ำตามพาพี่น้องเลยจำกระบืองจอดโอ้ป่าไม้อุดมสมบูรณ์พี่น้องเลยเนาะ ม่เฮียอันนี่นะโค่นะลำเลยบักเงี้ยบักงามปอดถๆๆการเป็นอยู่บ้านเนาะประเทศอ่าหัตถกรรมพี่น้องเลยบ่อยๆแต่คือบ้านเราอยู่ไกลเกินพ้นพี่น้องเลยมากันยังงไรแห้งแล้วอืออันนี้แกป้องหนามันนึ่งอีกเนาะของคนอ่าหูคนเป็นท่าเพชรมาบ้านเด้อเราต้องข้าวมาต้องหาผืนเวียนนี่เด้อหาไปอยู่น้ำต้นน้ำตอ,อยู่บ้านอยู่เมืองจเจริญพุ่น มาทุกมาไล่แล้วแต่เกิดมาเนาะหาทิตล่นมาอยู่ป่าไล่อ่ากระทรวงนุ่มน้อยกะซีก็เป็นทั่วสบายเข้าเจ้าเราเพี่น้องเนะาะแต่ว่าเท่ามาแล้วนะโอ้ตายเด้ว่ามุ่งยาขนาดเราพี่น้องเนาะถ้าบุรีไปซื้อเลือกกันเฮ้ไปหลอกกับเปิงว่าเข้าเจ้าสีเท่นยังสุกินเนาะมันีเนาะอืม và có chế đẹp bếp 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 nôn đây Nhưng không tăng ừ. Họ mà nên ông kì nó Ồ, phía nó mình nghe lắm đây, bác ngảm nó ามานี่สลรับซับซ้อนขนาดได้ถังพี่น้องเลยก็ได้บุลืนี่โอ้่มาในล่องแท้กับบานบาัวได้บ้านนู่นมาหอดอ่ อืออกทางนี้แล้วก็มันลัดเข้ามาทางนี้อ่าบ่หมอ้อเถอ,อ,อะนู่นบ่ห<อ>ม้อเถอะเออจะเป็นเหมือนแหลงเหมือนแหลงขนาดน ọ นาะนะน่าจะมานำพ่อบุญไทยบ่พี่น้อยโอ้ย,อยาทิีมกันเด้อบ่โน่นเนาะไว้ใจแต่บ่โน่นเด้อ่าพี่น้องเยมาบุญนำก็จะได้ phải ao bê pè to mà phù một non còn nọ Ôi hai nhân nó đây là tấm ô nè mới đôi nó oh, nhiều lần tập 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 đi หลังขนาดลนี่อี๋ยอะเดีต้องมุ้งเลยมุ้งก็จะมาแล้วเนาะอู้อันนี้พูดออกมาี่ยมากเลยพูดออกมาอีพ่อมาี่ย Ờ, tí cơ mà ừ. Nước mà cho mớt thì nó Đây rừng cưa ăn nhìn mình yêu à Khơi kích nè Ô. Ừ. Lông oh. ở đây thì

สะบูยาซูบยาเส้นอันนี้นี่เป็นสัทธาเลยอ้าเห็นจะกินแรกเหอน่ะไปจุกผูบอ่ะฮะอ้าวถอดๆองเลยเล่นไปเนาะเดินนอนพักพรอนนี่ พอเบ่านำเอามุงมายได้พี่น้องเอ้ยแต่ปัญหาพเผาห่มพันเนาะเผาห่มมันจีน่าจะเอาตามนี่แหละนุ่งเครื่องใส่เอาดักไฟสังข้างเลี่ยเอาพี่น้องเอ้ยนะสภาพกับภาวะบรรยากาศอยู่นำพอต้องเรื่องพี่น้องเนาะอ่ะเท่าพี่น้องเนาะคลิปนี้เป่านำจะขออนุญาตจบคลิปกับตรงนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก,ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะเบงแล้วอย่าลืมนะอย่าลืมแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้กาบนำด้วยเนาะอ่ะคลิปนี้เป่านำขอกล่าวคำว่า สบายดีเล้วพี่้องแล้วขอบใจเอฟซีผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบนานันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาห่วมทาง